มีครับกากหมูนะครับเนี่ยอร่อยอร่อย พอดีไปค้นในครัวเจออีกครับนี่แคบหมู อืมกรอบมากครับ ตำถั่วใส่ด้วย อืม อืม เด็ดมากครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตำถั่วนะครับ นะครับถั่วฝักยาวนี่ซื้อมาจากตลาดสดๆนี่ครับ สดๆนะครับเราจะตำเผ็ดๆจวดๆนะครับ กระเทียมครับกระเทียม สามสี่กีบนะครับ แล้วจากกระเทียมนะครับ กระเทียมตำไปก่อนนะครับ พริกเผ็ดๆหน่อยนะครับ นี่ ใส่ลงไป ผมชอบจวดๆเยอะไหมโอ้ ตำครับ เอาถั่วนะครับใส่ไปนะครับ เยอะไปตัวนี้ เอาหัวออกก่อนนะครับตัวนี้ไม่ไม่อร่อยหัวมัน ออกนะครับ
หยุดก่อนได้ไหมพ่อ
ตำผมไม่ชอบแหลกมากครับผมเอาตำแค่พอบุกครับ ตำแค่พอบุกบุกบุก ประมาณนี้ครับ น้ำปลาใส่ลงไปครับ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าของเรานะครับใส่ลงไปตวงไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ผงนัว ใส่ลงไปเพื่อความอร่อยนะครับ มะนาวครับ ใส่มะนาวลงไปครับ ใส่เปลือกมันลงด้วยครับเพื่อความหอม ชิม โอเคป่ะ ชิมดูครับว่าอร่อยไหม
เอาไปเอาไป
นี่ครับดูว่าจะอร่อยไหมครับ ชิมดูก่อนครับ อืมอร่อยมากครับ ใส่จานเลยครับ แล้วครับ อืมครับตำถั่ว เดี๋ยวนี้ครับสวยปิ้งหมูครับ อืมอร่อยมาก นี่ตำถั่ว ตำถั่วครับตำเมื่อกี้นี่แหละ จุดจวดครับนี่เก็บสนุก ครับ อืม มะนาวเอาเปลือกใส่ด้วยจะได้หอมครับ เดี๋ยวรอข้าวสวยร้อนๆครับ โอ้โห
ข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากค่ะ อืม หรือมันเยิ้ม
นี่ครับ ปิ้งสามชั้นกับหน้าหมูอร่อยๆครับ อาจจะร้อนหน่อยนะครับแต่ก็อร่อย นี่
ๆอืมหอม
นี่นี่ครับนี่เห็นไหมถ้าอย่างนี้นี่ ได้ทั้ง ชิ้นเลยนะครับ อืม อืม ตำถั่วครับ อืม กินกับมุกอร่อยครับ นี่ครับ ตำถั่วกับหมู ครับผมตำถั่วก็ อร่อยมากครับจบแค่นี้นะครับตำถั่ว ครับ นะครับ
อืมบางๆ
เออจาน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  เอาครับกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวค่อยซอยอีก อืม เนื้อเนื้อครับ อร่อยไหมลูก
อร่อย
อืม
อร่อยมากเลยค่ะนุ่ม
อร่อยมากเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับทุกกำลังใจนะครับที่รับชม
ละมุนกรอบค่ะ
นะครับ ให้กำลังใจคอมเมนต์มาครับโอเคครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณมากครับ
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยค่ะ
ครับผมอร่อยมากครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ปิดลูก
โอ้ยไม่อยากกินตอน